สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเลียงนะคะ ใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งสดเนาะ มาดูเนาะว่าเราต้องเตรียมอะไร เครื่องแกงเนาะแล้วก็มีพริก อันนี้เรามีพริกอยู่ เราเอาพริกแดงเขียวจินดาเนี่ยพริกจินดานี่แหละเนาะพริกแดงธรรมดาของเราที่ เรามีเนาะ แล้วก็ หอมแดง ซุปก้อนคนอร์หนึ่งก้อน พริกไทย แล้วก็มีกะปินะคะกะปิ แล้วก็มีกระชาย อันนี้กระชายนะคะ กระชาย ผักเราก็ มีอยู่ ฟักทองนะคะ อันนี้ฟักทอง แล้วก็บวบเหลี่ยมค่ะ บวบเหลี่ยม ก็เห็ด อันนี้เห็ดฟางนะคะ แล้วก็ ข้าวโพดอ่อนนะคะ อันนี้ข้าวโพดอ่อน พริกเอ ใบนางรักนะคะ อันนี้ใบนางรักเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปตำพริกแกงกันก่อนเนาะ ตำพริกแกงก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปแกงกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ตำพริกไทยก่อนนะคะ ใส่พริกก่อนนะคะ ใส่พริก เราเอาเผ็ดหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆชอบกินเผ็ดเนาะ ชอบกินเผ็ดก็ชอบกินเผ็ดนี่นะคะ พริก ปกติเขาก็เอาพริกสวนเนาะขี้หนูสวนเม็ดเล็กๆเนาะ แต่อันนี้เรามีแบบนี้เราก็เอาอย่างนี้แหละ ง่ายๆเนาะ สไตล์บ้านๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ป้องไว้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวกระเด็นเข้าตานะเพื่อนๆ ตำนะคะตำพริกเนาะ แหลกมากมายหรอกเนาะเพราะว่าเราทำกินเองเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะมืดๆสักนิดนะเพื่อนๆเพราะว่าไฟไม่ค่อยสว่างเลย แล้วก็ใส่นี้นะคะ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ ตำ เราก็ใส่กระชายไปเนาะ ตำกระชายไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ตำกระชาย แล้วเราก็จะเอาเนื้อกุ้งตำไปด้วยนะคะ กุ้งค่ะใส่ไปเลย พริกแกงเราจะได้นัวๆนะคะเพื่อนๆ กะปิค่ะ ใส่กะปิลงไปเลย ตำให้เข้ากันกับพริกแกงเราเนาะ ซุปก้อนคนอร์ค่ะใส่ไปเลยตอนนี้แหละ ตำไป เป็นอันเสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะคะ ไปแกงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาแกงกันนะเพื่อนๆน้ำก็เดือดแล้วเนาะ ใส่พริกแกงนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาผักมาใส่เนาะผัก ที่เขาสุกยาก แล้วก็เอา อันนี้ใส่ก่อนเนาะ ผัก ฟักทอง เดือดสักพักแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอา เดี๋ยวให้เขาเดือดสักพักเนาะเพื่อนๆเอานี่ก่อนก็ได้ นี่ใส่ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ บวบนะคะใส่บวบ ใส่บวบลงไปนะคะเดี๋ยวปิดไว้อีกแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็มาใส่เห็ดฟางนะคะ ให้บวบสุกแป๊บหนึ่ง มาใส่เห็ดฟางกันนะคะ ใส่บวบแล้วเนาะ นี่นะคะ เราก็จะเอาเห็ดฟางมาใส่นะคะ ใส่เห็ดฟางลงไป มีแต่ผักเต็มหม้อเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปิดไว้สักแป๊บเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันนะคะ เดี๋ยวเราปรุงเนาะ ปรุงกันนะคะ ใส่ชูรสไปนิดนึงนะคะ ชูรส ใส่น้ำตาลสักหน่อยแต่ก็ความหวานเขาก็มีผักที่หวานแล้วแหละเนาะแต่ว่าเราจะใส่อีกนิดนึง ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลานะคะน้ำปลา ปรุงแล้วแล้วเราก็จะใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งไปเนาะ นี่นะคะคุณผู้ชม ใส่กุ้งลวกลงไปเนาะกุ้งก็จะสุกแล้วแหละ นี่เราก็จะใส่ ใบแมงลักนะคะ ชิมดูนะคะว่ารส อืมพอดีแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆแกงเลียงเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆค่ะสดร้อนๆนะคะ อร่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะมานะคะมากินแกงเลียงกันค่ะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะกินแกงเลียงดีค่ะ